กลางคืนใบตกพืชหยุดดูดอาหารหยุดทำงานจริงหรือ ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาตอบคำถาม สมาชิกที่ถามเข้ามานะครับ ใบมันตกใบมันนอนอย่างนี้ <laughs> ในเวลากลางคืน พืชมันหยุดดูดอาหารหยุดทำงานจริงหรือไม่ ตอบง่ายๆให้นึกถึงคนเนาะ จริงอยู่ที่ไม่ผลิตอาหาร เวลาเรานอนหลับเนี่ย อวัยวะภายในของเราเนี่ยหยุดทำงานจริงไหม <laughs> หัวใจหยุดเต้นไหม กระเพาะหยุดทำงานไหมตับไตไส้พุงอะไรเนี่ย มันหยุดทำงานบ้างไหม ก็เหมือนกันกับต้นไม้เนาะ จริงอยู่ที่ว่า มันจะหยุดสังเคราะห์แสงในกลางคืนนี่ไม่มีแสงแต่อย่าลืมว่าสิ่งมีชีวิตก็ต้องหายใจนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนคน หายใจเข้า ดูดก๊าซออกซิเจน หายใจออก ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ต้นไม้เหมือนคนในเวลากลางคืนเนาะ กลางคืนปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหายใจเข้าเป็นออกซิเจนนะครับ และในกระบวนการหายใจเนี่ย จังหวะหายใจเข้าดูดออกซิเจนจังหวะหายใจออกดูดคาร์บอนไดขายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจังหวะดูดเข้าดูดออกเนี่ย ถ้าเราฉีดอาหารทางใบไว้ตอนเย็นหรือว่าฉีดอาหารทางใบในเวลากลางคืนเนี่ย ดูดได้นะครับดูดได้ทุกพื้นผิวของใบดูดได้ทั้งรูนะครับ ทางรูผิว ทางรูผิวสัมผัสทางรู ผิวกิ่งก้านที่ยังสดๆเนาะ ที่ ยังไม่แก่เกินไปนี่ดูดได้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเปลือกไม้อย่างนี้ เปลือกที่หนาๆเกินไปนี่ก็อาจจะดูดไม่ได้เนาะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยดูดได้นะ มาฉีดได้เลยนะ <laughs> ฉีดแล้วมันดูดซึมเข้าได้นะครับ ก็เหมือนกับรูขุมขนของคนนะครับ ที่มันมีรูขุมขน รูผิวรูอะไรสัมผัสเนี่ยสารอาหารเดี๋ยวนี้ <laughs> มันก็เข้าได้นะ เข้าได้หมดทางรูผิวหนังรู เนี่ย รูใบ อะไรต่างๆที่ไม่ใช่ปากใบอ่ะ จริงอยู่ที่ปากใบมันปิดใบมันตกแต่ว่า รูผิวต่างๆเนี่ย สามารถเข้าได้นะครับในจังหวะการหายใจเนี่ย หายใจทางผิวหนังหายใจทาง หายใจระดับเซลล์เนี่ย และพืชก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ฉีดทางใบล่ะพืชหยุดทำงานเลยไหมไม่ใช่นะครับ ในขณะที่ ปากใบปิดรากดูดขึ้นมาไม่ได้ดูดได้ก็น้อยมากๆเนาะ น้อยมากเพราะปากใบปิดเนาะปากใบปิดมันคายน้ำออกไม่ได้มาก คายออกได้เฉพาะไอ้ รูผิวสัมผัสรูผิวต่างๆเนี่ย มันจะหายใจเข้า หายใจออกเป็นไอเนาะนั่นแหละมันอาจจะมีจังหวะดูด บ้างแต่ถือว่าน้อยมากๆถ้าเกิดปากใบ เหมือนในเวลากลางวันที่ปากใบมันเปิด ไอ้นั่นคายน้ำกระบวนการสังเคราะห์แสงอ่ะในเวลากลางวันก็เรียกกระบวนการสังเคราะห์แสงในเวลากลางคืนเรียกกระบวนการหายใจเนาะ กลางวันกับกลางคืนต่างกันตรงที่ <laughs> มีแสงกับไม่มีแสงเนาะเพราะไม่มีแสงนี่ ปากใบมันปิด ระบบ การหายใจเนี่ย หรือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านเราก็คือระบบการกินของเก่าเนาะ ไม่มีแสงเนี่ยกลางวันผลิตอาหารปรุงอาหาร เก็บแป้ง สร้างเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเนาะ แล้วก็ สร้างเป็นน้ำตาลแล้วเก็บเป็นแป้ง เก็บเป็นแป้งพอเวลากลางคืนไม่มีแสงแล้วเนาะกระบวนการสังเคราะห์แสงไม่มีก็หายใจก็กินของเก่าเอาแป้งที่ผลิตมาเนี่ยหรือว่าสะสมไว้ใน ลำต้นต่างๆเนี่ย มันก็ดึงมากินเนาะมันก็ดึงมากิน โดยที่มีโพแทสเซียมโบรอนพวกเนี้ยเป็นตัวลำเลียงธาตุ ไปส่งไป ทำงานยังทำงานอยู่เนาะขณะที่ต้นไม้หลับในเวลากลางคืนเนี่ย พืชยังทำงานเนาะระบบภายในยังทำงานก็เหมือนคนละหัวใจก็ยังหยุด ยังไม่หยุดเต้นนะหัวใจก็ยังเต้นอยู่ระบบสูบฉีดเลือดอะไรก็ยังทำงานต้นไม้ก็เช่นกัน ครับระบบ ส่งอาหารอะไรก็ยังลำเลียงอยู่เนาะแล้วก็โพแทสเซียมนี่จะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับโบรอนเนาะที่จะช่วยลำเลียง ไปอย่างส่วนต่างๆ กลางคืนนี่เป็นอะไรที่ ใช้แป้งเนาะ <laughs> กลางวันผลิตแป้งกลางคืนนี่ใช้แป้ง แล้วก็มาดูไอ้ที่ใช้แป้งอีกอย่างเนาะ นี่ต้นนี้คือต้นที่อยู่ในหน้าแล้งเนาะ <laughs> หน้าแล้งแล้วก็ หลายวันแล้วไม่ได้มารดน้ำเนาะ แล้วก็ดินแห้งผาดเลย เดี๋ยวให้ดู <laughs> ดินแห้ง <laughs> แห้งผาดๆเลยเนาะเสร็จแล้ว ใบตกนี่กลางวันเนาะผมมานี่ตอนบ่ายสาม ใบจะตก แล้วทำไม ทำไมใบมันถึงได้นอนไวจังเนาะ <laughs> ใบมันตกไวเนาะ การที่ พืชจะสังเคราะห์แสง มันก็คายน้ำออกเพื่อจะดึงน้ำขึ้นเนาะเสร็จแล้วในดินนี่แห้งผาดๆเลยผมมาถ่ายต้นนี้ให้ดินแห้งผาดๆเลย <laughs> เมื่อดินแห้งผาดๆนี่ก็ไม่แตกต่างอะไรกับกลางคืนเลยเนาะ ถึงแม้จะมีแสงก็ตามแต่ว่า ระบบ ดูดน้ำขึ้นก็ ดูดขึ้นมาไม่ได้เนาะเพราะดินแห้งผลัดๆเลย ดูดน้ำขึ้นมาไม่ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ก็ยัง ต้องกินอาหารเนาะยังเพื่อการเจริญเติบโตเนาะ ถึงแม้ไม่มีการสังเคราะห์แสงหยุดเพราะว่าใบจะไม่คายน้ำออกมาเปล่าๆปรี้ๆเนาะโดยที่รากไม่ได้มาเติมเต็มนี่ มันก็หยุดกระบวนการสังเคราะห์แสง โดยที่ใบจะนอนจะหลับอย่างเนี้ยเสร็จแล้วการกินของเก่าก็ทำงานเนาะเมื่อไม่มีการสังเคราะห์แสงก็เหมือนกับกลางคืนเลยการกินของเก่าการลำเลียงธาตุอะไรต่างๆเนี่ยสังเกตดู ใบที่ขาดน้ำในหน้าแล้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ไม่มียอดอ่อนเนาะ ถ้าต้นที่ไม่มียอดอ่อนนี่ใบมันจะซีดซีดเซียวๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่ทำท่าจะมียอดอ่อนนี่ จะมีการกินของเก่า <laughs> ดูดของเก่ากลับจากใบที่ อยู่ล่างสุดใบที่เก่าที่สุดใบที่ชำรุดที่สุดใบที่โดนบังแสงที่สุดใบพวกเนี้ย จะเอาดึงพลังงานมาใช้ก่อนเลยดูสังเกตใบเนี้ยใบที่โดนบังแสงนะและก็อยู่ในสุดด้วย อาจจะไม่ชำรุดที่สุด ผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยระหว่างใบที่อยู่ในสุดกับใบชำรุดที่สุดนี่ มันไม่ไหวจะซ่อมมันจะ ดูดจากใบที่ชำรุดมากที่สุด ก่อนใบในสุดเนาะ สำหรับต้นนี้นี่ตามสเต็ปตามตำราเลยก็คือใบในสุดใบที่โดนบังแสง เพื่อไปไหนครับดูดพลังงานกลับเพื่อจะไปไหน นี่ครับ จะมีการสร้างยอดใหม่ จะมีการสร้างยอดใหม่ อันนี้เพลี้ยไฟก็เริ่มมา <laughs> เพลี้ยไฟก็เริ่มมาเมื่อมีการบวมถึงบวมยอดบวมอะไรเนี่ยเพลี้ยไฟก็เริ่มมา เพราะว่ามันจะมี ดึงแป้งจากใบเนี่ย เมื่อเคลื่อนย้ายเนี่ยก็กลายไปเป็นน้ำตาลเนาะ เนี่ย ที่สังเกตที่เรากินผักหรืออะไรก็ตามที่กินยอดอะยอดผักยอดอะไรเนี่ยมันจะมีน้ำตาลเนาะ <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วไอ้พวกแมลงต่างๆเพลี้ยไฟต่างๆที่มากินเนี่ยก็มาดูดความหวานจากเนี่ยครับ ที่ดูดมาจากเนี่ยมาลำเลียงมาหล่อเลี้ยงยอดต่างๆให้เจริญเติบโตเนี่ย ถ้าเกิดให้น้ำถูกวิธีในหน้าแล้งเนาะ ให้น้ำแบบที่ว่าต้นไม้ไม่หิวโหยและก็ไม่ให้น้ำเยอะจนดินขาดอากาศน้ำเต็มดิน ก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมรากสังเกตน้ำท่วมรากใบก็จะเป็นอย่างนี้แหละกินของเก่าเหมือนกันเพราะว่ามันจะดูดน้ำขึ้นมาไม่ได้เนาะ ใบ มันจะไม่คายน้ำออกเปล่าๆเนาะ คายแล้วต้องหวังผลที่จะให้รากดูดขึ้นได้มันก็รู้ตัวของมันเองนะว่าราก อวัยวะของมันนี่มันรู้เนาะ คายออกมาแล้วรากไม่สามารถดูดขึ้นได้รากมันขาดอากาศอยู่เนาะเหมือนโดนน้ำท่วมละน้ำเยอะๆเมื่อ เมื่อดูดน้ำขึ้นมาไม่ได้ก็เข้าสเต็ปกินของเก่าอีก ก็เหมือนกับเวลากลางคืนเลย <laughs> เวลากลางคืนก็เนี้ยดึงแป้งจากใบที่ไม่ไหวจะซ่อมใบอะไรเนี่ย ใบกินแรงเพื่อนเสือนอนกินต่างๆเนี่ย ก็ดึงมาเนาะ เสร็จแล้วในหน้าแล้งเนี่ยเป็นช่วงที่ถ้าเกิดได้น้ำที่เหมาะสมนี่ผมว่าเป็นอะไรที่แตกยอดง่ายมากๆเนาะ จะแตกยอดง่ายมาก แล้วก็ระวังเพลี้ยไฟด้วย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเพลี้ยไฟเริ่มมาแล้ว เพราะว่า ยอดนี่มันต้องการน้ำตาลเนาะน้ำตาลนี่มา เลี้ยงหล่อเลี้ยง มีทั้งน้ำตาล มีทั้งแคลเซียม มีทั้ง เนี่ย จุลธาตุต่างๆที่จะมาส่งเสริมให้ สารอาหารเยอะแยะมากมายในยอดเนาะที่เรากินผักเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่อร่อยมาก <laughs> หวานแล้วก็ทั้งกรอบทั้งโบรอนอะไรมาหมดมาเต็มเนาะมาที่ยอดเนี่ยพลังงานต่างๆนี่ส่วนใหญ่จะมาที่ยอดทั้งหมดเนาะ แม้ขนาดว่ามีลูกยังอ่อนๆที่ลูกยังไม่มีเม็ดทีเนาะ เมื่อมียอดที่พลังงานต่างๆเนี่ยฮอร์โมนต่างๆนี่ มาระดมอยู่ที่ยอดหมดนะครับ จนลูกขณะที่ ไข่ไก่ลงมานี่ จะ เผลอๆโดนดูดจนซีดด้วยนะจนบิดเบี้ยวด้วยนะหนามแดงด้วยเนาะ เพื่อจะไปเลี้ยงยอด แต่ถ้าเกิดว่าลูกนั้นมัน มีเม็ดแล้ว มันก็มี ฮอร์โมนที่จะสั่งการอยู่ที่เม็ดแล้วเนาะ ออกซินมาอยู่ที่เม็ดแล้ว มันก็สามารถดึงอาหารจาก ใบใกล้ๆเคียงมันได้เนาะ <coughs> ส่วนสำหรับใบใกล้เคียงที่มียอดมันก็ส่งไปที่ยอด นั่นแหละมันก็จะได้แยกส่วนแย่งกันดึงเนาะแต่สำหรับต้นอย่างนี้ ไม่มีลูกทีเนาะ มันก็ไปทั้งหมดที่ยอดแล้วครับ ผลิตได้เท่าไหร่ แล้วก็ในกลางวันผลิตอาหารได้กลายเป็นแป้งพอกลางคืนหรือว่าในตอนที่สภาวะน้ำเต็มดินก็ตาม เนี่ยเป็นสภาวะที่กินของเก่าทั้งนั้นเนาะ จำไว้ว่าถ้าใบตกนี่กินของเก่าแน่นอน <laughs> ช่วงที่ใบตกเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ หน้าแล้งเนี่ยเราพยายามอย่าทำให้ตอนเช้าใบทุเรียนใบตกนะครับ การที่ทุเรียน ช่วงเช้านี่เป็นช่วงที่ เป็นช่วงทองของมันเลยเนาะเป็นช่วงเวลาทองของมันเลยที่จะผลิตอาหารจะปรุงอาหารสังเคราะห์แสงเนาะ การที่ รดน้ำสะสมมาเยอะๆจนน้ำเต็มดินเนี่ยมันรากมันดูดขึ้นมาไม่ได้นี่ ใบจะตกเพราะว่าหยุดการสังเคราะห์แสงเนาะ รากดูดจำไว้ว่าถ้ารากดูดน้ำขึ้นมาไม่ได้หยุดการสังเคราะห์แสงใบจะตกทันที เมื่อหยุดการสังเคราะห์แสงก็กินของเก่าทันทีเนาะ ครับนี่ครับก็เป็นคำตอบเนาะว่าไม่ว่าจะเวลากลางคืนหรือเวลากลางวันก็แล้วแต่เนาะ เมื่อไรที่ปากใบปิด เมื่อไรที่ใบตก พืชไม่ได้หยุดทำงานเนาะระบบขนส่งภายในยังทำงานอยู่เนาะ ระบบลำเลียงธาตุอาหารต่างๆยังทำงานอยู่ กลางคืนก็เหมือนกันแล้วก็มันก็ เมื่อไม่ได้สังเคราะห์แสงก็ยังหายใจนะครับยังหายใจยัง มีจังหวะดูดเข้าดูดออกคายคาร์บอนไดออกไซด์ดูดออกซิเจนออกช่วงนั้นมันก็ดูดได้นะทางผิวสัมผัสทางรูขุมขนเนี่ย <coughs> ก็ดูดได้อาจจะไม่เยอะเท่ากับปากใบเนาะ แต่ก็สามารถดูดขึ้นได้ น้ำดูดได้น้อยมากนะกลางคืน <laughs> เพราะว่าจากผิวสัมผัสนี่มันก็คายได้ไม่เยอะเนาะ และอีกอย่างของ ชิ้นส่วนของพืชที่หายใจได้เนาะแม้จะหลุดออกมาจาก การควบคุมของต้นแล้วอย่างผล อย่างมังคุด อย่าง อะไรที่มันบ่มสุกขนุนทุเรียนเนี่ยลูกเนี่ย มันก็ยังหายใจเนาะ หายใจที่ปล่อยก๊าซไอ้นั่นอะ เอทิลีน <laughs> กล้วยเนี่ย หายใจได้เหมือนกันนะหายใจระดับผิวหนังอะที่ปล่อยก๊าซ หายใจออกอย่างเดียวเนาะจะเป็นอะไรที่หายใจออกอย่างเดียว เป็นหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอ่ยก๊าซเอทิลีนออกเอ่ยมันจะทำให้ตัวเอง ชราภาพลงชราภาพลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงอันเนี้ย เขาก็เรียกการหายใจเหมือนกันเนาะแต่เป็นหายใจเหมือนกับ ทางเดียวเนาะไม่ใช่สองทางที่หายใจเข้าหายใจออกอันนี้หายใจออกอย่างเดียวปล่อยก๊าซอย่างเดียวเนาะ ในชิ้นส่วนของพืชที่หลุดจากต้นไปแล้วเนาะ หลุดจากการควบคุมของต้นแล้วแต่ถ้าก็ ยังอยู่ในการควบคุมของต้นนี่ต้องมีสองจังหวะเนาะ เข้าและออก เสียดายผมไม่มีต้นที่ขาดน้ำรุนแรงไว้ดูนะ <laughs> ใบมันจะซีดๆเดียวเซียวๆอย่างนี้แหละเนี่ย ซีดๆเซียวๆแล้วห่อเหี่ยวไม่กลางเต็มที่แล้วนี่ใบขาดน้ำนี่ไงครับ ทุเรียนขาดน้ำ แต่ถ้าเมื่อใดที่มียอดอ่อนนี่ ใบนี้พิจารณาก่อนเพื่อนเลย <laughs> ใบพวกเนี้ยจะเป็นอะไรที่จะพิจารณาดูดขึ้นมาเลี้ยงยอดนะครับ ตอนนี้ต้นนี้ไม่ใช่ยอดอ่อนแล้ว ก็เลย มาแสดงอาการที่ซีดๆเสียวๆขาดน้ำนะ แต่ถ้าต้นยอดอ่อนนี่ใบจะเหลืองให้ท่านเห็นเลยชัดเจนเลย เพื่อจะไปเลี้ยงยอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่าขอให้สาระเพียงแค่นี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะยาวไป ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอได้รับความขอบคุณจากผมตุ๊ภูริพัฒน์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ